พี่เขาก็ไม่แคร์ไงเขาขอแค่บอกว่าขอกูมีหุ่นลีนแค่นั้นพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างจะต้องเป๊ะรายละเอียดต้องลงตัวโปรตีนต้องเป๊ะแป้งต้องกินแค่นี้ไขมันห้ามกินแบบไม่ดีจะเลิกเลยกูเลิกแม่งเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่คบมึงคือแบบมึงเหมือนมึงพากูไปตายอ่ะเอาพูดง่ายๆ
เออ เออ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับนี่คือ Formula X ครับเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผมถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับบอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินบุญลา
ก็กลับมาพบกับอีกครั้งครับกับรายการ Six Pack Project Podcast ครับผมซึ่งเป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องของรูปร่างสุขภาพความฟิตแล้วก็ความ well-being หรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีของเราครับ
อืม
ในธีมของการคุยที่เรียกว่าเป็นการเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันนี่เอง
อืม
อาจจะดูรุนแรงอาจจะดูร้ายกาจแต่จริงๆแล้วพวกเราหวังดีเนาะพวกเราแบบต้องการให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีรูปร่างที่ดีและก็สุขภาพที่ดีด้วยครับผม วันนี้มาในลุคของการที่แบบใส่แว่นทั้งคู่เลยนะ <laughs> เนื่องจากว่าสายตายาวแล้วเนาะสายตายาวแล้วนะครับแล้วก็มันมีข้อมูลหลายอย่างนะครับผมที่เรามีการเตรียมไว้นะครับก็เราจะได้เห็นตัวของข้อมูลเนี่ยนะครับชัดๆเนาะจะได้เอามาคุยกันได้แบบจะๆเต็มๆเนาะนะครับ
ใช่สายตายาว ก็คือสภาพตอนนี้ก็คือไงถ้าอ่านมือถือก็คือแบบ
คือแบบยืดสุด <laughs> ยืดสุด
<laughs> อ่ะ
เลข 4แล้วมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะ
มาเข้าเรื่องกันก่อนเลยว่าวันนี้เรามาชวนคุยเรื่องอะไรกันดีคะ
ครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆครับนั่นคือเรื่องของความลีนแล้วก็เรื่องของ six pack อีกแล้วครับท่าน
มันก็เป็นเรื่องแบบคลาสสิกมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอะ New Year Resolution ของคน9ใน10คนเชื่อว่าต้องเป็นเรื่องของ
อือฮึ
Six Pack และรูปร่าง
ใช่ แล้วมันก็น่าดึงดูดจริงๆคือพอเวลาที่เรามี six pack เนี่ยเราก็กล้าที่จะถอดใช่ป่ะเราก็กล้าที่จะโชว์โดยเฉพาะใน Facebook ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โหถอดกันยับใช่ไหม
ล่าสุดเห็นคุณตูนบริบักษ์หรือยัง
ตูนบริโอ้โห ยังเดือดบอกเลยว่ายังเดือด
คุณตั๊กบริบูรณ์นี่คือแบบร่างทอง
ร่างทองอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับก็หุ่นดีมากๆเราก็ชื่นชมยินดีนะว่าเขาทำได้จริงอ่ะเขาได้ทำได้
ใช่แล้วเป็น ใช
ดีมากๆอะไรเงี้ยครับผม
่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาคุยกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนกำลังสนใจการที่มีร่างทอง
ใช่เงี้ยครับแต่ว่าจะเป็นหัวข้อที่รุนแรงสักหน่อยหนึ่งฟังดูแบบเหมือนไง
ขู่เหรอ
รุนแรง รุนแรงนิดๆนะครับนั่นคือ การลีนเนี่ยนะครับผม ถ้าอยากลีนลีนได้แต่คุณรับสิ่งที่ตามมาได้ไหมอ้าวยังไงล่ะนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าการที่เราจะมี body fat ที่น้อยเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ผิด
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละนะครับมันทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ทำให้เราดูเป็นคนที่มีวินัยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความแบบหมกมุ่นมีความแบบละเอียดเป๊ะแบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามัน backfire ใส่เราคือมันกลับกลายมาเป็นตัวที่ทำร้ายตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างของเราด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นลูกเมียครอบครัวเพื่อนฝูงโดนผลกระทบกันหมดทุกคนผมบอกเลย นะครับทีนี้เราก็จะมาคุยกันว่าไอ้ผลที่ตามมาจากการที่คุณเนี่ยนะครับลีนแล้วแล้วกัน พอคุณลีนแล้วเนี่ยนะครับคุณจะรับสิ่งเหล่านี้ได้ไหมอันนี้คือไม่ได้พูดเพื่อให้คุณกลัวนะครับแต่ว่าคือสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องรับให้ได้นะครับ
เริ่มก่อนเลยว่า lean แค่ไหนที่เรียกว่า lean เริ่มจากผู้หญิงก่อนเลยว่า body fat เท่าไหร่ของผู้หญิงถึงจะเรียกว่า lean คะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความ lean เลยกันนะครับมันก็จะมี
อืม
lean แบบปกติที่เห็นร่อง 11 สวยๆกับ very lean คือ lean แบบสายแข่งขันนะครับตัวของผู้หญิงนะผม body fat ที่เรียกว่ากลุ่มเป็นนักกีฬาละกัน
อืม
นะครับก็คือมีความ lean ประมาณหนึ่งครับจะมี body fat อยู่ที่ 19 จนกระทั่งถึง 22% นี่คือเป็น body fat ที่นักกีฬาส่วนใหญ่จะมีกันคือจะมีโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่ชัดเจนแล้วก็จะมีตัวของลายของกล้ามเนื้อนี่นะครับที่ค่อนข้างชัด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางเข้าสู่ body fat 18% ลงมา 18% ลงมาครับจะอยู่ในกลุ่ม very lean ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีความ lean มากลายของกล้ามเนื้อชัดเจนแล้วก็ร่อง 11 เนี่ยชัดเป๊ะมากๆซึ่งเป็นกลุ่มที่สาวๆหลายคนเนี่ยต้องการที่จะไปถึงตรงนั้นแล้วก็จะมีอีกกลุ่มนึงนะผมซึ่งขอไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เฉพาะพิเศษนะครับคือกลุ่มของสายเพาะกายนะครับคือต้องมี
อืม
body fat ตั้งแต่ 14% ลงมาสำหรับผู้หญิง
อันนั้นโหดจัด
ซึ่งแห้งมากๆแห้งมากๆแล้วก็ maintain ได้ยากนะครับไม่สามารถที่จะ
เออ
maintain ได้เป็นระยะยาวโอเคไหมครับแต่นั้นเราจะมาพูดถึงกลุ่มของคนที่ต้องการที่มี body fat แบบเป็น very lean คือแบบต้องการที่มีร่อง 11 ชัดๆซึ่งนักเรียนออนไลน์ของเราหลายๆท่านก็ส่งรูป reference มาคือแบบแต่ละคนก็คือต้องการที่ไปสู่กลุ่มของความเป็น very lean กัน
ใช่
เนี่ยครับ
ไหนลองทายกันสิว่า รูป reference ของนักเรียนออนไลน์ของเราผู้หญิงส่งรูปใครมา เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง number one
number one นะ number one อ่ะเฉลยเลยแล้วกันใครครับใครครับ
เออ ยิปซีค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าล่าสุดคือคุณยิปซีเนี่ยก็มาออกรายการรายการหนึ่งนะใช่ไหมแล้วก็เขามาพูดถึงเรื่องของความที่เขา
อืม
obsess แล้วก็หมกมุ่นในเรื่องของภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมากๆ
มันทำให้กระทบกับชีวิตเขา
ใช่แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็กลายเป็นว่าเขามีความเครียดสูงมากแล้วก็เจอปัญหาชีวิตหลายอย่างจากการที่เขาจะต้องรักษาแล้วก็
อืม
maintain รูปร่างของเขาให้ lean เพื่อเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคน
อืม
เงี้ย
อ่ะกลับมาที่เรื่อง lean เท่าไหนที่เรียกว่า lean เราพูดถึงผู้หญิงไปแล้ว
ครับ ครับผม
ผู้ชายล่ะคะผู้ชายเนี่ยต้องมี body fat เท่าไหร่ถึงเรียกว่า lean
ผู้ชายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายนักกีฬาแบบบ้านๆคือแบบว่าแค่ลายกล้ามเนื้อชัดเห็น six pack ลางๆอะไรเงี้ยนะครับจะมี
อืม
body fat อยู่ที่ 12 จนถึง 15% ถ้าเกิดว่า 12 นี่คือค่อนข้างชัดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอยู่กลุ่มนี้นะครับคือ 12 ถึง 15 เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีลายกล้ามเนื้อชัดแล้วก็ดูสุขภาพดีใส่เสื้อผ้าสวยดูดีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ lean มากขึ้น ก็จะมี body fat อยู่ที่ 10 ถึง 12% 10% เนี่ยถือว่าต่ำแล้วก็ลายกล้ามเนื้อเนี่ยชัดแล้วก็คมมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนายแบบที่จะมี body fat ประมาณนี้ อย่างเช่นของคุณตั๊กบริบูรณ์เนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดดูจากสายตาก็อยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ 9% 10% ประมาณนี้เนาะนะครับแต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
very lean ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น single digit คือเลขตัวเดียวอะ ตั้งแต่ 9% 8% 7% ลงมา
แห้งจัดจัด
แห้งจัดแต่ว่ายังไม่จัดที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายเพาะกายถ้าเกิดคุณจะไปแข่งขันนะครับคุณต้องมี
อ่า
body fat ต่ำกว่า 7% ในที่นี้คือถ้าเกิดว่าอยากได้ถ้วยอยากได้รางวัลนะครับคุณต้องมี body fat อยู่ที่ 5% ลงมา ถ้าเกินกว่านั้นอย่าไปแข่ง
อืม
ไปแข่งได้แหละแต่ว่าไปแข่งสนุกๆไปหาประสบการณ์ได้แต่ถ้าเกิดว่าหวังเรื่องของรางวัลคุณต้องแห้งมากพอคือต่ำกว่า 5% แต่ว่าขอไม่พูดถึงตรงนั้นละกันเพราะมันเป็นอะไรที่เรา
อืม
maintain ไม่ได้โอเคไหมครับมันอยู่ได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับแต่คนที่เจอปัญหามากที่สุดในเรื่องของการใช้ชีวิตก็คือกลุ่มคนที่เป็นสาย
อืม
very lean คือเป็นพวก single digit อ่ะคือเลขตัวเดียว 7% 8% 9% ในภาวะธรรมชาตินะครับต้องบอกก่อนในภาวะธรรมชาติแต่ถึงจะใช้ยาก็ตามก็ยังเจอปัญหาอยู่ดีในเรื่องของการใช้ชีวิต
เรามาพูดถึงเรื่องความสุดโต่งของกลุ่ม Very Lean กันดีกว่าว่า
ครับผม
เขาจะสุดโต่งกันในเรื่องไหนบ้างคะ
ก็หลายอย่างนะครับอย่างเช่นอ่ะอย่างแรกเลยครับคือนับแคลอรี่แบบเป๊ะสุดๆนับแม่งทุกคำเลย
อ่า อ้าวมันสำคัญ
ก็ใช่เพราะว่าคือที่เขาเป๊ะขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยแน่นอนว่าเขามีวินัยแต่สิ่งที่อยู่ในหัวของเขาเนี่ยคือเขายึดติดในภาพลักษณ์ของเขาเขาต้องลีนถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียรูปร่างนี้ไปคือไงภาพลักษณ์ของเขา
อืม โซเชียลไม่กดไลค์ละ
โซเชียลไม่กดไลค์อ่ะข้อที่ 1 2คือเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียตัวตนของเขาไป
เออ อืม
ดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องเป๊ะในทุกๆอย่างเพื่อให้เขายังคงรักษารูปร่างนั้นได้อยู่
อืม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด
อืมอืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยทำมาหากินด้านนี้จริงๆเป็นนายแบบอย่างเงี้ยเป็นดารา
มันก็จำเป็นนะ
หรือว่าโชว์หุ่นอะไรเงี้ยมันจำเป็นครับผมเขาจะเป็นจะต้องเป๊ะมากๆนะครับอย่างที่สองนะผมคือเลี่ยงการเข้าสังคม
เออ อืม เพราะว่าแบบจะไป enjoy แบบหมูกระทะแบบจิ้มจุ่มกับเพื่อนนี่ก็ไม่ได้เนาะ
ลำบากนิดนึง
ลำบากสุด
ไปก็ได้บางทีเราเคยเจอนะเพื่อนๆเราอะที่แบบกำลังอินเรื่องของแบบลดไขมันอยู่ใช่ปะ
ๆเราหรือเปล่า
ผมก็เป็นผมก็เคยเป็นคือแบบ
<laughs>
ไปได้นะแต่แบบไปนั่งเงี้ย
เออ
กินเลยเพื่อนๆกินเลยครับตอนนี้ผมกำลังไดเอทอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากูมานะแต่กูไม่กินอะไรเงี้ย
เออ เออ
ซึ่งก็ถามว่า มันถือเป็นการเข้าสังคมที่โอเคไหมมันก็ได้คือเราไปนั่งกับเขาแต่ว่า
แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่ไปอืม
สุดท้ายคือเราเลือกที่จะไม่ไป อะไรเงี้ยครับเนื่องจากว่ามันต้องคุมใจตัวเองเยอะมาก
อืม
แล้วโอกาสหลุดมันมีสูงมาก
มันทำให้คนอื่นอึดอัดด้วยนะนิดนึง
ๆใช่มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจำเป็นจะต้องอดของที่เราชอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวของขนมกาแฟเย็นนู่นนี่นั่น
อืม
คือไม่ใช่ว่าเราจะกินเป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ครับ แต่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม very lean เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ serious ในทุกๆรายละเอียดจริงๆ คนมี body fat 7%น่ะผู้ชายอ่ะหรือว่าผู้หญิงที่มี
อืม
body fat แบบ 14% 15% อย่างเงี้ยมันต้องเป๊ะในทุกรายละเอียดนะเว้ย ยกเว้นว่าเขาเป็นคนที่เป็น ectomorph จริงๆ คือเกิดมากรรมพันธุ์แม่งผอมอยู่แล้ว กินอะไรก็ไม่ยอมอ้วนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยเราเป็นคนปกติธรรมดา แล้วต้องการที่จะมีความ lean แห้งชัดตลอดเวลาตลอดทั้งปีอะไรเงี้ย เราจะมันจะต้องเป๊ะแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเยอะ แล้วสุดท้ายคือเราอาจจะต้องอยู่ห่างจากสังคมที่เราอยู่
อืม
ประมาณหนึ่งเพราะว่าคนปกติมันไม่ทำแบบนี้ไง ซึ่งก็เคยผ่านมาแล้ว
เพราะว่าเอาจริงๆถ้าคนปกติทำแบบนี้นะคะทุกคนก็จะแบบหุ่นดี very lean กันทั้งประเทศแหละ
ใช่ มันก็จะมีกลุ่มคนที่แบบอาจเจอ
<laughs> เออ
balance คือเหมือนประมาณว่าไปเข้าสังคมได้ก็กินของที่ชอบได้ แต่เชื่อเหอะ ผมว่า 70-80% จะมีภาวะวน loop คือจะรู้สึก guilt คือแบบไปกินมาแต่รู้สึกผิด
ผิด
ผิดปุ๊บอีกวันเป็นไง โอ้โห
อดดีกว่า
ชดเชยทุกอย่าง
cardio ฉ่ำ
cardio หนักเล่น weight หนัก
เออ
อะไรเงี้ย หรือว่าทำ fasting แบบยาวอะไรเงี้ยคือแบบทำยังไงก็ได้เพื่อชดเชย
เออ ใช่
ในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดผิดพลั้งไป รู้สึกผิด รู้สึกแย่ รู้สึก fail กับตัวเองก็มี
สมมติว่าสุดโต่งไปกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นถึงขั้นแบบบูลิเมีย
ใช่ มันก็จะนำพามาซึ่งปัญหาหลาย
เนี่ย
ๆ อย่าง ซึ่งผมกำลังจะเข้าเรื่องพวกนี้อยู่พอดีเลย
โอเค
หลัก ๆ เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันครับผม อย่างแรกเลยครับ นั่นคือภาวะ orthorexia
orthorexia คืออะไรคะ
orthorexia เนี่ยจริง ๆ ผมทำคอนเทนต์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าพูดแบบเร็ว ๆ ง่าย ๆ แล้วกันก็คือ เป็นภาวะที่เราหมกมุ่นกับการกินอาหารเพื่อสุขภาพมากจนเกินไป
อ๋อก็คือแบบต้องกินคลีน
clean
อืม
ทุกอย่างจะต้องเป๊ะรายละเอียดต้องลงตัว โปรตีนต้องเป๊ะ แป้งต้องกินแค่นี้ ไขมันห้ามกินแบบไม่ดี
อืม
ต้องกินวิตามินแร่ธาตุที่ครบถ้วนอาหารที่อยู่ตรงหน้าจะต้องเป๊ะ100% ถ้ากินอะไรผิดพลาดขึ้นมาคือฟาดงวงฟาดงา
อืม
พร้อมจะโวยวายพร้อมจะด่า หรือพร้อมจะรู้สึกแย่
อืม
จากการที่เขาแบบโอ้ยฉันหลุดกินขนมไปหนึ่งชิ้น แทบจะเรียกว่าโลกถล่มฟ้าทลายสำหรับคนที่เป็น orthorexia ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีหลายคนเป็น
<laughs> อืม
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกสภาวะทางจิต แบบใหม่ที่คนยุคปัจจุบันเขาเป็นกัน
อืม
ซึ่งความชุกของโรคเนี่ยเชื่อหรือไม่ว่า พอมีการทำแบบสำรวจมาครับ คนที่เล่นฟิตเนสถ้านับเป็น 100%นะครับ คนที่เล่นฟิตเนสเนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณ 30%เลยนะ
โอ้ยเยอะนะ
ใช่ที่มีอาการนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม
แต่ว่าเขามารู้ตอนที่เขาทำแบบสอบถาม จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอก
อืม
เราก็คิดว่ามันเป็นวินัยแบบปกติใช่ปะแต่
แต่คือจริงๆมันคือการสุดโต่ง
มันคือการสุดโต่งคือคุณมีปัญหาเรื่องของนี่แล้ว
อืม
ทางจิตแล้วและสุดท้ายคือมีปัญหาเรื่องของสภาพอารมณ์ตามมา
หมกมุ่น
แล้วก็เริ่มที่จะตีตัวออกห่างจากสังคมจากแฟนหลายคนเป็นนะครับคือพอเวลาที่แฟนชวนไปกินบ่อยๆเข้าเฮียเลิกเลยกูเลิกแม่งเลย
อ่า <laughs>
เฮียกูไม่คบมึงคือแบบมึงเหมือนมึงพากูไปตายอ่ะเอาพูดง่ายๆ
เออ เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือเราอาจจะมีความเครียดกับตรงนี้มากจนเกินไปเรียกว่าเป็นภาวะ orthorexia
อืม
นะครับมาในอย่างที่2นะครับคือสภาวะฮอร์โมนเพศที่มันลดต่ำลง นะครับความ lean เป็นเรื่องที่ดีครับผมการที่เรามี body fat น้อยๆเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับแต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยจนเกินไปนะครับมันจะไปกระทบต่อเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายของเราถ้าในผู้ชายคือจะมีสภาวะที่เรียกว่าฮอร์โมนเพศชายต่ำกว่าปกติ
อืม
ซึ่งมีผลทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับถ้าในสภาวะธรรมชาติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า body fat ของเราเนี่ยนะครับ ต่ำกว่า 7% หรือว่าแตะเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศที่มันตกลงหลายคนมีอาการรูดคือกล้ามหาย แรงน้อยลงแล้วก็นอนไม่หลับเริ่มมีอาการหงุดหงิด mood swing อวัยวะเพศไม่แข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายจากการที่เขามีความ lean จัดมากจนเกินไปจริงๆไม่ต้องคนที่แบบอะไรนะธรรมดาหรอกคนใช้ยาก็เป็นพอ body fat แม่งต่ำมากๆนะเว้ยความต้องการทางเพศแม่งหายไปเลย
เอาขนาดอันนั้นเขาแบบปักยาด้วยนะ
มันหายจริง
เหรอ
คือถ้าเกิดว่าแห้งแห้งมากๆคือความต้องการทางเพศมันหายไปเลยหรือน้อยลงมากๆแล้วก็นอนไม่หลับ
อืม
อันนี้คือแน่ๆแล้วก็เครียดหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอารมณ์เสียง่าย จากการที่เขามี body fat น้อยจริงๆอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับแน่นอนเลยเมนไม่มา และเนื่องจากว่ามีความแปรปรวนของฮอร์โมนคือถ้าเกิดว่าพูดแบบบ้านๆง่ายๆคือตัวของฮอร์โมนเพศหญิงมันต่ำลงหรือว่ามีภาวะที่เป็น
<laughs>
low estrogen ก็คือฮอร์โมนเพศเนี่ยนะครับมันมีความแปรปรวน ผู้หญิงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าร่างกายเขาต้องการไขมันประมาณหนึ่งเพื่อให้ฟังก์ชันของการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันเป็นปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีไขมันส่วนเกินในร่างกายน้อยจนเกินไปร่างกายจะรู้สึกว่ามีภัยแน่นอนว่าไข่ของคุณมันจะไม่ตก เนื่องจากว่าอ้าวร่างกายของคุณมันไม่
อืม
healthy มากพอนี่งั้นแปลว่าคุณก็ไม่พร้อมที่จะมีลูก เมื่อคุณไม่พร้อมที่จะมีลูกเมนกูก็ไม่มาไงไข่ก็ไม่ตกไง
ก็เคยเจอแบบบางคนลีนมากๆลีนทั้งปี
ใช่
แล้วก็มีประจำเดือนแค่ปีละครั้งสองครั้ง
นั่นคือนักเรียนเรานั่นเอง นะครับผมก็
<laughs> เออ
แต่ว่าอันนี้คือเป็นความต้องการของเขาแต่จริงๆเราก็ให้คำเตือนไปนะครับสำหรับคนที่คลั่งไคล้เรื่องของการลีนต้องบอกก่อนนะครับว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติ
อืม
มาน้อยมาช้าหรือไม่มาเลย อะไรเงี้ยอย่างที่เราเจอคือพี่เขา
อืม
happy กับการที่มี body fat 13-14% ตลอดทั้งปี แล้วประจำเดือนของเขาเนี่ยมาปีละ 1-2 ครั้ง เราก็ให้คำเตือนไปบอกว่าถ้าพี่จะอยู่ในสภาวะนี้นานๆเนี่ยโอกาสที่ตัวของผนังมดลูกมันจะหนาตัวเนี่ยมันมีสูงมากๆนะปัญหาในเรื่องของอาจจะเป็นเนื้องอกอะไรพวกนี้ได้อันนี้ซึ่งพี่เขาก็ไม่แคร์ไงเขาขอแค่บอกว่าขอกูมีหุ่นลีนแค่นั้นพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างน้อยคือเราเป็นโค้ชเราก็บอกไปว่า
เออ อืม
ความเสี่ยงมันเป็นอะไรนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็อย่างต่อมานะครับผมคือจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม
metabolic adaptation คือเวลาที่เราลีนใช่ไหมครับแปลว่าเราต้องทานอาหารในค่าพลังงานในค่าลบคือตัวของ calorie deficit ในงานวิจัยค้นพบว่าถ้าเกิดว่าเราทานพลังงานในค่าลบเป็นระยะเวลานานเกิน3เดือนตัวของระดับของการเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ยจะลดลงประมาณ 5-10% ในทุกๆ3เดือนอย่างเงี้ยครับและถ้าเกิดว่าเรากินต่ำนานๆไปเรื่อยๆลองคิดดูดิว่าระดับของการเผาผลาญมันเป็นยังไง
ก็ยิ่งลดต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ พูดภาษาบ้านๆง่ายๆคืออะไรรู้ป่ะคือแบบสมมติร่างกายเป็นคนแล้วกันร่างกายก็คือเป็นเพื่อนเราใช่ไหมเพื่อนบอกว่าเอ้ย มึงทำไมช่วงนี้มึงกินอาหารน้อยจังเลยอะกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยโอเคว่ะ
ๆอืม
พอกินน้อยน้อยน้อยเข้าเฮ้ยทำไมมึงกินน้อยขนาดเนี้ยแล้วกูจะอยู่ยังไงอะ
อืม
กูอยู่ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนด้วยความที่รักเพื่อนมากไงแบบไม่เป็นไรเพื่อนงั้นกูเผาผลาญให้น้อยลงก็ได้ กู
จะได้อยู่ด้วยกัน
จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
อืม
กูเผาผลาญน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแต่วันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม กลับมากินเท่าเดิมแล้วเพื่อน
กูไม่ไหวแล้วสมมติกูไม่ไหวแล้ว ไอ้ที่กินน้อยไอ้ที่กินน้อยมาเนี่ยกูไม่ใช้แล้วนะกูขอเก็บเลยแล้วกัน
เออ
แบบเอ้ยโอ้อาหารมาโอ้ขอเก็บกูไม่ใช้ กลายเป็นภาวะที่ร่างกายมีการห่วง energy และสุดท้ายพอกินกลับมาปกติทีนี้เก็บแม่งอย่างเดียวเลยเก็บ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 แป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับเก็บ
โยโย่เหรอ
เกิดเป็น yo-yo effect คือแบบมีไขมันเพิ่มขึ้นบึบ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 เพื่อนก็แบบ กูรอดตายแล้ว
ผ่อนคลาย
และพอตัวเราบอกว่าเฮ้ยมึงใช้ตัวของไขมันเอาไว้มั้ยดิวะใช้ก็โง่ดิ กู มึงแต่เกือบมึงเกือบทำกูตายกูเก็บขอกูเก็บก่อนดิอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
ต้องทำการแบบปรับต้องทำการ adjust ต้องทำการเรียกระบบเผาผลาญกลับมาเนี่ยโอ้โหเหนื่อย เหนื่อยยิ่ง
อืม
กว่าที่จะบอกว่าเพื่อนเราคนเนี้ยร่างกายของเราเนี่ยมันจะสบายใจแล้วก็ยอมที่จะใช้ไขมันตามปกติ
เพราะว่าเพื่อนแบบว่าเรียกได้ว่าเป็น panic กลัวตาย
กลัวตายขึ้นมา
เออ
<laughs> เนื่องจากว่าอดอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะนะครับผมอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่สาย
เออ
lean เนี่ยนะมักจะเจอกันเพราะว่า
อืม
คนที่เราเห็นว่า lean เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นว่า lean แบบ long term มากขนาดนั้นในหลายๆคน ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องของอาหารแล้วด้วยเนี่ยนะครับคือพูดเลยว่าส่วนใหญ่แล้วจะกลับมาอ้วน
อืม
หรือกลับมาบวมใหม่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนักเพาะกายเพื่อนๆเราที่
อ่า
ตอนประกวดกูก็ลีนเหลือเกินแต่หลังจากที่เวทีตัดสินไปแล้วจบการแข่งไปแล้วใช่ไหมครับ
ฟุบ
ผ่านมาไม่กี่สัปดาห์หรอกวุบมันกลับมาเลยนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นที่เราเจอกันเป็นประจำเนาะนะครับ
แล้วอย่างที่สี่อะคะ
แล้วอย่างที่4อันนี้คือแย่
อืม
นะครับคือเป็นเขาเรียกว่าภาวะ body image distortion คือจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ
คือส่องกระจกเสร็จปุ๊บ กูอ้วนว่ะทั้งๆที่จริงๆ
ใช่
very
lean
lean
ไขมันน้อยมากๆแล้วแต่ว่ายังเห็นว่าเฮ้ยทำไมลาย
เออ
SIX PACK กูตรงนี้มันยังไม่แห้งพอล่ะ
ทำไมเวลานั่งแล้วแบบพุงเป็นชั้นอะ
ใช่เฮ้ยทำไมเส้นเลือดไม่เดินท้องอ่ะทำไมวันนี้แบบเฮ้ยกูเก็บน้ำอ่ะเฮ้ยทำไมวันนี้คือแบบลายของไหล่กูไม่คมเลยวะอะไรเงี้ย
<laughs> เออ อืม
มันก็จะมีปัญหาเนี้ยคือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยที่จะดีพอในสายตาของตัวเองแล้วก็คิดไปสระแบบคิดไปสระตะต่างๆนานาว่าคนอื่นก็คิดแบบเดียวกับเขา
ซึ่งจริงๆคนอื่นมองเข้ามาคือหุ้ยมึงผอมมากเลยอะ
ใช่ซึ่งถ้าเราอยู่ในสภาวะ
<laughs>
body image distortion แล้วเนี่ยนะครับ โรคต่างๆก็จะตามมาไม่ได้พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะแต่ว่า
อืม
bulimia anorexia nervosa อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น
อืม
binge eating disorder ตามมาแน่นอนสมมติว่าแบบกูพังแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ทนแล้วแดกเลยแล้วกันกู binge eating แม่งเลยนะครับสุดท้ายคือไง <laughs> กลับมาอ้วนเครียดหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่ lean เนี่ยนะครับจะ เป็นกลุ่มคนที่ได้รับคำชมเยอะมาก
อ่าใช่
ทั้งในแบบทั้ง in person อะคือแบบตัวต่อตัวหรือว่าในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในโซเชียล
และในโซเชียล อืม
หุ่นพี่เทพมากเลยคนไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าเข้ามาคอมเมนต์เราอะไรเงี้ย
ใช่
อุ้ยโอ้โหพี่ lean มากเลย
วิหุ่นสวยจังเลยอืม
อยากหุ่นเหมือนพี่มากเลยหุ่นพี่เทพมากเลยโค้ชฝ้ายก็เคยโดนชมว่าแบบโอ้ยหุ่นสวยมากเลยค่ะอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม <laughs>
ซึ่งเวลาที่เราโดนชมจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดพามีน
รู้สึกดีรู้สึกฟิน
ถูกหลั่งออกมา รู้สึกดีรู้สึกว่าแบบโอ้โหโลกมันสวยงามการมีหุ่นที่ดีเนี่ยมันคือเรื่องที่สุดยอดมากๆในชีวิตของเรามีแต่คนมาชื่นชม
ไง ใช่คนกดไลค์รูปเราแบบ500คนเงี้ยเออ
ใช่แต่หารู้ไหมว่าเราอาจจะกำลังติดกับบางอย่างอยู่เพราะว่าตัวของโดพามีนนี้เราสามารถเสพติดมันได้คือเราเสพติดคำชมจากคนอื่นนั่นเอง
อืม
แก้ยากนะครับเรื่องนี้ สุดท้ายเนี่ยนะครับพอมันเสพติดคำชมมากๆเข้าอ่ะมันกลายเป็นว่าทุกๆอย่างอ่ะมันจะต้องเป๊ะเราจะต้องอยู่ในโปรแกรมที่แบบมันต้องเข้มข้นเราจะต้องลีนอะไรเงี้ย
นี่นะถ้าสมมติฝ้ายเป็นยิปซีนะ
ครับ
ชาตินี้คือกู อ้วนไม่ได้เลยนะ
ห้ามอ้วนห้ามอ้วนเด็ดขาด
คือแบบเหมือนแบบ หรือว่าเราเป็นเบเบ้อย่างเงี้ย คือทุกคนเห็นเราเป็นไอดอลเนาะ
<laughs> อืม ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าแบบเบื้องลึกเบื้องหลังเขาต้องแบบว่าแลกอะไรมาบ้างนะ
แล้วเราก็ไม่อยากที่จะ ทำให้คนที่มาเจอเราตัวจริงอ่ะ
ผิดหวัง
ผิดหวัง
ใช่เรา
ผมเคยเป็นนะผมเคยเป็นคือตอนที่แบบผมกำลังข้างๆเรื่องของการเพาะกายอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ถ้าน้ำหนักผมหายไปสักแบบ2โลอะไรเงี้ยโล 2โลอ่ะ
น่ะตัวเล็กแล้ว
เฮ้ยผมรู้สึกผมตัวเล็กอ่ะตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยตัวเล็กตัวน้อยตัวแบบ
<laughs> เออ เดี๋ยวคนอื่นเขาเจอเขาจะคิดยังไงนะ
เชี่ยทำไมโค้ชตัวปูแน่ตัวจริงมันตัวเล็กจังวะอะไรเงี้ยหรือว่าช่วงที่แบบลีนมากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีอาการบวมน้ำสักหน่อยนึงจากการที่เรากินโซเดียมเยอะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีอาการแบบสะสมไขมันจากการที่เราทำ
เออ อืม
bulking อยู่แบบเนี้ย
อืม
เราก็แบบรู้สึกว่า
น้อยนิด
นอยนิดๆรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาจะรู้สึกยังไงกับเราวะเวลาที่เขามาเจอตัวเราแต่สุดท้ายคือพอเริ่มแก่แล้วมันเริ่มก้าวข้ามผ่านไงคือแบบ
อืม อ่าอ่า อ่า เออไม่แคร์ <laughs> เออ
ช่างแม่งเลย <laughs> นะครับ อ่ะทีเนี้ย
เพราะฉะนั้นก็ สี่เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คนที่ อยากจะลีนไม่สิคนที่ very lean เนี่ยเขาจะต้องประสบพบเจอ
เขาต้องประสบพบเจอครับ
อืม
สุดท้ายถามว่าเราสามารถอยู่ในภาวะ very lean แบบยาวๆได้ไหม
มันก็ ไม่ควรเปล่าวะ
จริงๆอ่ะมันได้
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจในทุกๆอย่าง
อืม
ทุกๆอย่างในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารนะครับ ไม่ใช่เรื่องของอาการออกกำลังกายนะครับแต่เราเข้าใจชีวิตอะ เราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่าคำชมก็คือคำชม
เฮ้ยนี่โค้ชปูแน่นสอนธรรมะเหรอ
แก่แล้วไงมันก็คือเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเปล่าวะใช่ป่ะถ้าเกิดอายุเท่านี้แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยคือแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วใช่ป่ะนะครับ
เออ <laughs> เออ
คือเราก็ต้องเข้าใจว่าแบบ นี่คือสิ่งที่เราชอบแต่เราก็ต้องหาตรงกลางให้เจอว่าแบบเฮ้ยเราก็สามารถไปทานข้าวกับที่บ้านได้นะ
อืม
แล้วการกินของที่เราชอบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาป
ใช่แล้ว
แป้งไม่ใช่ปีศาจ อะไรเงี้ยนะครับแฟนเราที่ชวนเราไปกินข้าวนอกบ้านเขา
อืม ไปกินบุฟเฟ่ต์
ก็รักเราเขาก็อยากที่กินข้าวกับเราเขาก็อยากที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกับเราก็เขารักคุณนะครับ
อืม อืม
เขาเลยชวนคุณไป ลองเขาไม่ชวนเดแบบเรื่องของมึงดิมึงจะไปลีนอะไรก็เรื่องของมึงกูไปแดกคนเดียวก็ได้
งอนอะ งอนนะ
คุณรู้สึกยังไง คุณอาจจะรู้สึกว่าดี
ไม่โอเคอะ
<laughs> คุณก็อาจจะรู้สึกว่าดีว่ะมันไม่ชวนกูแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเขากำลังตีตัวออกห่างจากคุณ
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแบบเฮ้ยเราไปกินข้าวกันเราไปดูหนังเราไปกินข้าวกันเราไปกินขนมกันเราไปกินไอติมกันแล้วเราก็มาจัดการตัวเราเองแต่ว่าเราจัดการตัวเราเองไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิดแต่เป็นความรู้สึกว่า ก็เราเลือกที่จะไปกับเขาแล้วแล้วเราก็แค่รู้วิธีการที่จะจัดการกับอาหารที่เรากินในส่วนเกินตรงนั้นมันก็แค่นั้น
อืม
คือเราก็ต้องเข้าใจชีวิตด้วยว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องของกล้าม ไม่ได้มีแค่เรื่องของ six pack มันยังมีเรื่องของครอบครัวมันยังมีเรื่องของการเข้าสังคมมันยังมีเรื่องของความสุขของตัวเราแล้วก็ผู้คนรอบข้างของเรา
เดี๋ยวก็เจอสายนี้หรอกโอเคค่ะแบบว่าเป็นสุขนิยมก็ได้งั้นหนูจะกินแบบปล่อยจอยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีความสุขไปอีกถึงเมื่อไหร่ six pack ช่างมัน lean ไม่ค่อยดีใช่ไหมงั้นไม่เป็นไรค่ะหนูแบบแต่หนูออกกำลังกายนะคะหนูเป็นหมูที่แข็งแรง
คำว่าสุขนิยมนะเอาจริงว่าผมไม่ชอบคำนี้เลย
เออไฟก็ไม่ชอบ
ผมไม่ชอบคำนี้เลย
มันคือข้ออ้างนะ
เพราะมันคือคำพูดของคนที่ไม่รู้จักที่จะรับผิดชอบตัวเอง
เออ
แล้วพอไม่รู้จักรับผิดชอบตัวเองปุ๊บนะครับ มันไม่พอนะมันจะพาคนอื่นที่อยู่รอบข้างเนี่ยนะครับเดือดร้อนไปด้วยหมายถึงว่าไปดึงเขาลงมาด้วยมึงจะไปทำทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอีกหัวข้อนึงแต่ไม่ว่า
เดือดร้อน เออ
ถ้าคุณเป็นสุขนิยมเนี่ยนะครับก็เรื่องของคุณแล้วกัน
ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ขอก้าวล่วงนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องของสายลีนเนาะนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คุณแค่ทำมันด้วยความเข้าใจไม่ใช่เข้าใจเรื่องของระบบการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวระบบการกินอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่คุณต้องเข้าใจความ มีชีวิตของเราด้วย
ต้อง balance
ว่าคุณ ใช่ว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่าง มันมีอย่างอื่นอีกมันจะมีเรื่องของงานมันมีเรื่องของการเงินมันมีเรื่องของความสุขของครอบครัวของเรายังมีเรื่องของสุขภาพภาพรวมของเราที่มีความสำคัญเช่นกัน หุ่นลีนมันเป็นเพียงแค่ผมพูดเสมอมันจะเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเท่านั้นที่อยู่ในชีวิตของเราใช่ปะถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มีมันเนี่ยจะเป็นจะตายไหม
ก็นิดนึงเพราะว่าไม่มีแบบว่าคนในโซเชียลแบบว่ากดไลค์500ไลค์
จำเป็นเหรอเอาถามจริงว่าจำเป็นเหรอที่จะต้องมีคนมากดไลค์เรามากมายเพื่อชม six pack ของเราอ่ะ
เออไม่จำเป็นเลยนะเออ
มันไม่จำเป็นหรอกครับสุดท้ายคือ สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ six pack
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของภาพรวมในชีวิตของเราความรู้เรามีหรือยังล่ะ เราเก่งเรื่องของการทำธุรกิจหรือยังล่ะ
ใช่ อืม
งานของเราหน้าที่การงานไปถึงไหนแล้วการเรียนมันไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องไปย้อนดูใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของรูปร่างผมมองว่านะเอาที่แบบว่าสามารถที่จะ maintain ได้ง่ายๆนะครับ body fat ถ้าผู้ชายนะ10-12% อะไรเงี้ยถือว่าโอเคแล้วใช่ปะคือหล่อๆใส่เสื้อผ้าสวยถอดเสื้อมาไม่อายใคร กล้ามชัดๆส่วนผู้หญิงเนี่ย
เออ
body fat เนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ17 18 19% หรือถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสอะไรก็สัก 20% ถึง 22% ก็ได้
ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
คุณก็ยังดูเป็นนักกีฬาอยู่นะก็ยังดูดีกว่าคนกว่า
เออก็ไม่ได้น่าเกลียด
90% ที่อยู่ในสังคมไทยโอเคป่ะ
ก็คืออาจจะแบบไม่ได้มี six pack แต่ก็คือก็ไม่ได้อ้วนแบบอ้วนอะนึกออกว่า
ใช
เอ่อ
เพราะฉะนั้นแล้วครับผมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการที่เราดูมีสุขภาพดีแล้วก็ดูสดใสแล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีความสุขท่านหนึ่งแต่ไม่ใช่คนที่แบบไปนั่งอยู่โต๊ะอาหารแล้วเครียดไม่อยากจะไปไหนเลยกูเป๊ะทุกอย่าง
กินนั่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้
กูนับแคลทุกเม็ดจดบันทึกแม่งโอ้โห
เออ
มันก็ดูไม่มีความสุขเนาะแต่คุณอาจจะมีความสุขแหละแต่ว่ามองถึงระยะยาวแล้วเนี่ยบางทีแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นความป่วยสำหรับผม
อืม แต่บางคนที่เขาเลือกแล้วแล้วเขาบอกว่าอันนี้มีความสุขอันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่ครับแต่ว่าอันนี้มาเล่าให้ฟังว่า
เออ
สิ่งที่เราจะต้องเจอในตอนที่เราอยากที่จะลีนเนี่ยนะครับมันคือเรื่องอะไรครับคุณสามารถลีนได้แต่คุณก็ต้องเข้าใจบริบทของการใช้ชีวิตของเราด้วยเช่นกันก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแหละก็เลยเอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะนะครับผม
อือฮึ โอเค
แต่ก็ตามวันนี้โค้ชปูแน่แล้วก็โค้ชฝ้ายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย